รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
สตรีมีความสุข สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็เพราะได้รับโอกาสแล้วก็การส่งเสริมจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ร่วมกันขับเคลื่อนและสร้างโอกาสให้กับสตรีไทยค่ะ โดยเป็นกองทุนที่เกิดขึ้นเพื่อให้สตรีนั้นได้เข้าถึงแหล่งทุน หรือว่าเงินกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำไปประกอบอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ หรือการพัฒนาอาชีพนั่นเองค่ะ หนึ่งในนั้นคือกลุ่มอาชีพแปรรูปปลานิลห้อยจ๊อปลาที่จังหวัดชลบุรีค่ะ และวันนี้นะคะเราจะไปรู้จักและติดตามความสำเร็จของสตรีกลุ่มนี้กันค่ะ
รายได้มันก็ไม่พอกับรายจ่ายเนาะเพราะว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยค่ะปีหนึ่งถึงจะจับครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าการเลี้ยงเนี่ยมันยังเป็นแบบสมัยเก่าๆอยู่ กระบวนการวิธีการเลี้ยงเนี่ยก็ยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนค่ะ จุดหลักก็คือชาวบ้านส่วนใหญ่นะแต่ก่อนเลยก็คือเลี้ยงปลานิลเป็นหลัก ก็เป็นการเลี้ยงแบบดั้งเดิมนะคะตามมีตามเกิดก็คือมีพืชผักที่เศษอาหารที่เหลือใช้อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะมีการปรับประยุกต์พัฒนาจากการเลี้ยงมาเป็นแปรรูปนะคะเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะอย่างตัวที่เราเป็นไฮไลท์แล้วก็ตัวเด่นของเรานะคะตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวจ๊อปลานะคะซึ่งได้มาตรฐานอย.นะคะได้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยสร้างมาตรฐานอย.ให้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยขายจ้อได้กิโลตกประมาณสามร้อยบาทซึ่งก็สามารถที่จะสร้างอาชีพแล้วก็ความมั่นคงให้กับสมาชิกในกลุ่มค่อนข้างมากเลยค่ะของเราจะมีบัญชีกลุ่มนะคะซึ่งพอถึงสิ้นเดือนปุ๊บเนี่ยเราก็ไปถอนเงินทางนั้นนะคะที่จำหน่ายได้นะคะเอาไปชำระคืนให้กองทุนนะคะซึ่งเราก็จะเก็บสลิปแล้วก็เอามาบริหารจัดการคือทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็แจกแจงลูกกลุ่มทุกเดือนรวมเป็นรายเดือนเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นแน่ๆเลยค่ะ สามพัน ถึง แปดพัน บาท
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าปลานิลเนี่ยจะสามารถนำมาแปรรูปได้หลากหลายจริงๆค่ะ และขึ้นชื่อว่าสตรีเนี่ยนะคะ เรื่องอาหารการกินเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ และกลุ่มอาชีพแปรรูปปลานิลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพที่เป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ตัดสินใจนำเอาปลานิลเนี่ยมาแปรรูปเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มอย่างยั่งยืนค่ะก็ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกรมการพัฒนาชุมชนด้วยนะคะ ที่ได้เข้ามาสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็พัฒนาสตรีในสังคมให้มีความเข้มแข็ง มีศักยภาพที่โดดเด่นเป็นที่ยอมรับของสังคม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ ส่วนครั้งหน้าจะพาไปดูความสำเร็จของสตรีกลุ่มไหนนะคะ ต้องติดตามพลาดไม่ได้ค่ะ